ที่ฝันง่อมโทง่อมโทจะมีเลขข้างหลังบัตรคือ919อ่ะ ไอ้919เนี่ย เอามาตัดยอดตอนสุดท้ายแล้วเป็นไพ่ใบสุดท้ายของดร.แต๋วเลยนะไอ้919ของง่อมโทเนี่ย ว้ายแบบ สุดยอดเลยนะแต่ดร.แต๋วถูกหลายแสนเนี่ยก็บุญของดร.แต๋วจริงๆเลยนะเพราะว่ามาแบบไม่มีเงินเลยนะขอบอก การไม่มีเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามัน ทำให้แบบ จะบอกว่าพอเวลาเราตกต่ำที่สุดเนี่ยเพื่อดีดขึ้นสูง เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยนะอยากให้มันตกต่ำคือแบบอยากให้ชีวิตแบบ ยากจนข้นแค้นแบบดร.แต๋วเนี่ยเป็นประสบการณ์เลยนะอย่างคราวนี้มาเนี่ยไม่มีสตังค์ติดตัวนะมี ในบัญชีอยู่แค่ 797.49 เพราะว่าเลขเนี้ยเพื่อจะทำคอนเทนต์ เลขเนี้ยเพื่อทำคอนเทนต์ในการซื้อหวยแล้วก็เลขเนี้ยเพื่อจะบอกว่า ให้ถึงจุดที่ต่ำที่สุดเพื่อดีดสูงที่สุด เป็นตัวอย่างของการบอกว่าถ้าชีวิตเมื่อไหร่ที่ตกต่ำที่สุดเมื่อนั้นน่ะให้เรายิ้มมุมปาก ให้เรายิ้มมุมปากนะคะเพราะว่าเตรียมตัวรวยเลยนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ตกต่ำอะแต่ถ้ามันแบบโอ้ยมันไม่ค่อยมีอะไรแบบเสมอไม่เคยแบบมีอะไรเงี้ย ไม่มีทางไม่มีทางมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าชีวิตของคนเราอะเขาต้องการความตกต่ำก่อนให้ดีด เขาเรียกว่าดิ่งลงล่างให้สุดให้สุดก่อนแล้วมันจะได้ ขึ้นสูงมันจะได้ขึ้นสูงดร.แต๋วเคยมาหลายรอบแล้วเคยมาแล้วคือโอ้ยตอนที่ซื้อหวยคราวนั้นอะ มีสตังค์อยู่ประมาณสัก ไม่กี่ตังค์อะแต่ซื้อหวยถูก1 ล้านเพราะว่าดร.แต๋วเทกระเป๋าเลยเทเลย มีตังค์ไม่กี่บาทอะเทเลยเทแบบ คือในตัวก็ไม่มีสตางค์ ในบัญชีก็ไม่มีสตางค์แต่เลขบัญชีมันออกหวยแล้วก็ เลขบัญชีมันออกหวยเพราะว่าการไม่มีสตังค์เนี่ยเราเทไง เทใจด้วยบอกไม่รู้ละฉันทุบมาข้าวแล้วฉันมีตังค์อยู่แค่เนี้ยถ้าหวยไม่ออก ฉันก็ติดหนี้อ่ะฉันยอมฉันก้าวข้ามความกลัวอันนั้น ถูกหวย1 ล้านเพราะว่าดร.แต๋วจนสุด ต่ำสุดเพื่อดีดขึ้นสูง เขาเรียกว่ามีความรู้เรื่องของ วงจรชีวิตถ้าเมื่อไหร่ที่ต่ำสุดรอยิ้มมุมปากยิ้มมุมปากเลยนะ รอประเดี๋ยวเดียวได้แน่นอน กรุณาตกต่ำเถอะ อย่าคิดมาก <laughs> คือกรุณาให้ตกต่ำให้ต่ำที่สุดเลยนะอย่าต่ำแค่น้อยๆอย่าต่ำแค่น้อยๆค่ะนะ ต้องต่ำแบบให้สุดแล้วก็เตรียมยิ้มเลยนะยิ้มมุมปากเลยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะดร.แต๋วก็ เดี๋ยวไปเตรียมตัวกลับกรุงเทพกันนะคะ โชคดีนะคะเดี๋ยวมาเจอกันอีกนะคะสวัสดีค่ะ